ลูกค้าเครื่องนี้เขาบอกว่า ฝากขอลายเซ็นพี่ไอซ์ด้วยได้ไหมขอดาบมาลองซ้อมหน่อยเดี๋ยวลงตรงนี้เลยลองซ้อมก่อน โอ้ยเยิ้มไปวะ สวัสดีครับ Commix Store นะครับ ไม่ได้เห็นหน้าผมนานมากเลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับแล้วก็จะได้เห็นหน้าน้องปั้น คนนิ่งคนเดิม เรื่อยๆแล้วก็มีน้องฟลุกน่าจะโผล่มาด้วยหน่อยนึงนะฮะเครื่องนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณหลักๆนะครับ ไปโหดไปหนัก ที่แรม แรมเครื่องนี้คือหกสิบสี่กิกบัตหกพัน ดี ดี อาร์ ห้า ณวันนี้ผมขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถูกกว่าที่อื่นประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปผมจะบอกที่ที่ผมบอกไปนะครับว่าผมจะพยายามขายแรม ให้ถูกกว่าที่อื่น ก็คือผมจะเอากำไรจากแรมเนี่ยไม่เยอะ นะครับที่เหลือขายปกติเพราะว่า ถ้าเกิดขายแพงหูฉีกไปเลยเหมือนตามปกติทั่วไปมันก็จะกลายเป็นว่าพอเวลาลูกค้ามาเห็นมาคุยราคา พอเขาเห็นว่าแรมแพง เขาก็จะแบบโอ๊ย ไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ยังแพงอยู่ที่ผมขายเนี่ย นะครับสองห้าเก้าเนี่ยก็ยังแพงอยู่ แต่ในเมื่อผมซื้อมาผมซื้อเข้าอะนะมันก็สอง ตัวเนี้ยสองสี่ปลายๆแล้วผมเอากำไรประมาณพันหนึ่ง นะครับเปอร์เซ็นต์น้อยมากในเรื่องของกำไร margin นะอ่ะมาดูสเปคเต็มเครื่อง ขาวเกือบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณวันนี้ นะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การ์ดจอห้าศูนย์แปดศูนย์หายากมากๆและถ้ายิ่งเป็นสีขาวยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ การ์ดจอตัวนี้คือ ZOTAC อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ AMP Extreme Ultra Infinity ผมขายให้ลูกค้าที่ สี่หมื่นเก้าพัน ยังไม่ข้าม ห้าหมื่น ยังไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพัน <laughs> ไม่ต้องห่วงครับผมบอกแล้วผมได้ถูกผมก็ขายราคาถูกผมได้มาแพงผมก็ต้องขายแพงเป็นเรื่องปกติ นะฮะ ซี พี ยู เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ลูกค้าเน้นทั้งเรื่องของเล่นเกมเน้นทั้งเรื่องของทำงานนะครับใช้จำนวน core จำนวน thread เลยตกลงเป็นตัวนี้ นะครับบางคนอาจจะมีคำถามอยู่แล้วแหละ เก้าแปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี มันมาแล้วนี่ นะครับแต่เขาอยากได้ เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ไง นึกออกใช่ปะ เออเคลียร์นะครับเคสครับเคสตัวนี้คือ Corsair Frame สี่พัน ดี อาร์ เอส เอ อาร์ จี บี White สีขาวนะครับพัดลมข้างหน้าเนี่ยสามตัว ฝานี้เปิดได้เลย ฟึบเปิดได้เลยนี่ฟิลเตอร์อยู่ข้างในสามารถดึงฟิลเตอร์ออกมาได้ นะครับฝาเนี่ยมันจะเป็นหัวจอย นะเป็น ball joint เป็นตะแกรงตะแกรงนี้ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ เป็นตะแกรงเหล็กที่เล่นลวดลาย feeling แบบเหล็กฉีก มันจะเป็นคลื่นๆหน่อย นะเปิดทิ้งไว้ ทีนี้ เมนบอร์ดอ่ะเมนบอร์ดเป็นสีขาวเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกครับเครื่องนี้แม่งขาวล้วนเลย ยกเว้นการ์ดจอ บอร์ดเป็น ASUS ROG Strix X แปดเจ็ดศูนย์ A Gaming WiFi บอร์ดเนี่ย หมื่นหกพัน นะครับ แรมเป็น KLEVV ตัวนี้เป็น Bolt V Bus หกพัน หกสิบสี่ กิกนะครับ แถวละ สามสิบสอง Bolt V จะไม่มีไฟนะครับ ก็ได้ความขาวแบบเพียวๆ ดิบๆ นะครับ ดื้อๆ ทื่อๆ ไปเลย ไม่ต้องเน้นในเรื่องของไฟนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวมีไฟแม่งแพงกว่านี้อีก แพงกว่านี้ประมาณ พันห้าร้อย สองพัน นะครับ ตัวนี้ทำราคาให้ได้เพราะว่าราคามันยังไม่โหดมากเท่าไหร่หรอวะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ไม่โหดอีกเหรอวะ เดี๋ยวแม่งไปกว่านี้อีกนะครับ ช่วง Q คิว สอง เนี่ย ช่วงอะไรนะ มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภาเนี่ย เดี๋ยวแม่งไปอีก รอดูได้เลย เอส เอส ดี เอส เอส ดี ตัวนี้เริ่มแพงแล้วครับ เป็น WD Blue SN ห้าพัน ความจุ สอง เท หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ยังถือว่าไม่ได้แพงแบบกระโดดที่เหี้ยเหมือนแรมขนาดนั้น แต่มันจะค่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดในเรื่องของ เอส เอส ดี ทั้งตัว หนึ่ง เท ตัว สอง เท ทุก speed นะครับ Gen สี่ Gen ห้า ราคาไหลขึ้นหมด แต่ค่อยๆขึ้นไม่ได้กระโดดเหมือนแรมอย่างที่บอกนะฮะเอาชุดน้ำครับ ชุดน้ำเป็น Corsair เหมือนกันตัวนี้คือ Nautilus สามหกศูนย์ อาร์ เอส แอล ซี ดี ไว้มีหน้าจอดึงได้ไหม ตัวนี้ดึงได้ไหมฟุก ดึงได้แต่ต้องงัดแรงหน่อยโอ้แรงมากเลย นี่ออกแรงเยอะแล้วนะอ่า นี่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่มันไม่สามารถที่ที่จะเอาไปแปะเป็นแม่เหล็กได้เพราะมันเป็นเขี้ยวล็อกของตัวมันเอง พัดลมหม้อน้ำเนี่ย อยู่ข้างล่างสองตัว ข้างบนเปลี่ยนใส่ตัวเป็นตัว อาร์ เอส เอ อาร์ จี บี นะครับ ใส่เข้าไปเพิ่มสามตัว ข้างหลังหนึ่งตัว เฮ้ย พัดลมเครื่องนี้เป็น อาร์ เอส หมดเลยนะครับ ข้างหน้าสามก็ อาร์ เอส ข้างบนสามใส่แทนเข้าไปก็ อาร์ เอส ข้างหลังหนึ่งก็เป็น อาร์ เอส นะครับเอามีอะไรอีกข้างหน้า ไม่มีแล้ว ชุดน้ำครบถ้วน การ์ดจอบอกไปแล้วนะ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ Zotac ห้าศูนย์แปดศูนย์ Amp Extreme แล้วก็ ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย จะขาดตลาดไปแบบนี้ ไม่ได้ขาดแบบหายไปเลยแบบ shortage ยาวนะครับ มันจะเข้าแต่ว่าเข้าน้อยลง ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ก็เช่นกัน ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สิบหก กิกนะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหก กิก สองรุ่นนี้จะหายจากตลาดไปพักหนึ่ง ห้าศูนย์แปดศูนย์ ยังพอไหลเข้ามาอยู่บ้างอ่ะหลังเครื่องครับ power supply เป็นอุ้ยยี่ห้อนี้รุ่นนี้ใช้บ่อยไว้ช่วงหลัง Lead เอ็กซ์ เซเว่น Lead เอ็กซ์ เซเว่น Pro แปดสิบ Plus Platinum ไว้ได้สายเป็นแฟลตแบบนี้นะครับ สามารถถอดหัวสายได้สำหรับเส้นที่ไม่ใช้หลังเครื่องสายไฟน้อยดีจัง ฟุกมันยัดสายไฟตรงไหนหมดวะเนี่ย หายไปหมดเลยอ๋อสายพัดลมอยู่ไหนวะเนี่ย สายพัดลมส่วนใหญ่อยู่ข้างบน นะครับข้างล่างเป็นสาย power สาย ไอ โอ อยู่ตรงนี้ เออเฮ้ยเนียนดีไว้เครื่องนี้นี่ถ้าได้การ์ดจอสีขาวนี่จบเลยนะเนี่ย จบเลยแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันไม่มีจริงๆถ้ามีอ่ะหาให้แล้วคือเราพยายามหาให้สุดฤทธิ์แล้วแต่มันไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดได้มันก็จะสวยกว่านี้แต่ลูกค้าก็เข้าใจครับลูกค้าบอกว่าเอางี้ ห้าศูนย์แปดศูนย์น่ะ รุ่นไหนตัวไหนก็ได้ผมเอาหมด นะครับแล้วผมก็ไปเห็นจากหลายๆที่ว่าบางที่เริ่มขายกันไป ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน กันแล้วผมก็เลยพยายามเสาะหาว่าตัวไหนที่มันถูกได้สุดหาได้ลูกค้าที่มันแบบ ที่มันยังแบบหาได้แล้วมีของจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นผมก็จะพยายามหาให้ นะครับก็ได้ตัวนี้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ จบนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณ หนักแรมหนัก เอส เอส ดี นิดนึงถามว่าการ์ดจอหนักไหมราคานี้ผมมองว่าไม่หนัก หลังจากนี้เดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้ โอเคนะครับอยากได้ feeling ประมาณไหนทักมาคุยโทรมาคุยนะครับและที่สำคัญลูกค้าเครื่องนี้เขาบอกว่า ฝากขอลายเซ็นพี่ไอซ์ด้วยได้ไหม ไอเราก็ไม่มีปากกา มีแต่พวกปากกาไว้บอร์ดก็เลยให้ฟุกขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปากกาซากุระสีทองมาให้มันจะได้เข้ากับเครื่องที่เป็นสีขาว เขาบอกขอเบิ่มเบิ่ม ผมก็เลย ตัดสินใจว่าอย่าเบิ่มเลยเผื่อไปลบในอนาคตอาจจะเหม็นขี้หน้าผม นะครับเซ็นให้ตรงนี้นี่ตรงนี้มันจะมีแถบว่างๆอยู่หน่อยนึง นะครับลองดูซิมันจะเป็นยังไงเฮ้ยขอกระดาษหน่อยดิ <laughs> ขอขอขอกระดาษมาลองซ้อมหน่อยเดี๋ยวลงตรงนี้เลย ลายเซ็นผมไม่มีอะไรครับเหมือนการเขียนชื่อปกติทั่วไป นะครับ อ่ะรอแป๊บนึง ลองซ้อมก่อน นี่ เยิ้มๆกันเลยทีเดียว อ่ะมา อุ้ยเยิ้มไปวะ โอเค ติดเป้าไม่รู้นะ นี่กระจายด้วยน้ำกระจายเรียบร้อยครับไอคอมิก ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณน้องด้วยนะครับ โดนกับผมไปแสนสี่ หวังว่า จะเป็นราคาที่ happy นะครับ win-win แฟงแฟนกันทั้งคู่เราพยายามทำราคาแล้วก็ หาของที่ถูกใจให้ได้มากที่สุดในจุดที่รับได้ทั้งสองฝ่าย ผมเองก็ไม่เจ็บ ลูกค้าที่มาเอาเครื่องไปมาสั่งประกอบไปกับเราก็ได้ของในราคาที่ รับได้ให้ได้มากที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ผมใช้คำว่าในสถานการณ์แบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมขายถูกที่สุด ในทุกชิ้น นะครับแต่ชิ้นไหนถ้าเกิดมันดูแล้วราคาถ้าเกิดผมทำให้ได้ผมลดให้ได้ผมปรับลงให้ได้ในส่วนที่ผมยังพออยู่ได้ ผมก็จะทำให้นะครับแล้วผมก็บอกน้องๆไว้แล้วว่าเฮ้ยเราดูแลเคสทุกเคสเครื่องทุกเครื่องให้ลูกค้าทุกคน นะครับในเรื่องของราคาแรมเนี่ยสำคัญมากนะตอนนี้นะครับลดได้ลดไปครับดีกว่าผมขายไม่ได้เลย ขายแพงอ่ะสมมติชุดเนี้ยผมไม่ได้ขายสองห้าเก้าผมขาย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลูกค้าเห็นปุ๊บโอ้ไม่เอาดีกว่าไปถามร้านอื่นดีกว่า ลดให้ลูกค้าไปเลยเอามึงเอากำไรนิดเดียวพอไอ้เหี้ยมึงต้องไม่เอาเยอะ เขาเห็นเขาจะได้รู้สึกว่าเออเฮ้ย อย่างน้อยเราก็ขายแรมถูก นะครับ Commix รับจบทุกระบบนะครับขอบคุณมากครับ